หากใครมีพื้นที่รอบตัวบ้านที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติสวยๆ ลองดูไอเดียนี้กันก่อนนะครับ ศาลาริมน้ำ หลังคาทรงปัญญา พร้อมงานกระจกและอลูมิเนียมที่อบสีลายไม้ ทางเจ้าของบ้านมีศาลาไม้เดิมอยู่ แต่ต้องการปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากขึ้น ขนาดของพื้นที่ สี่คูณห้า เมตร กั้นห้องด้วยผนังกระจกแบบบานเลื่อน เพื่อจะที่จะได้สามารถทำเป็นห้องที่ใช้นั่งเล่นหรือพักผ่อนอย่างสะดวกสบาย และในเวลาเดียวกันก็สามารถรับชมธรรมชาติบรรยากาศของต้นไม้สายน้ำไปพร้อมกันได้ด้วยนะครับ หรือหากวันไหนต้องการเปิดโล่งก็สามารถทำได้เพียงแค่เลื่อนเปิดประตูบานเลื่อนด้วยฟังก์ชันที่แสนสะดวกสบาย โครงของประตูบานเลื่อนทั้งหมดทำจากอลูมิเนียมมีความทนทาน แข็งแรง และเหมาะกับการต่อเติมเนื่องจากมีน้ำหนักเบา และในระยะยาวการใช้งานก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมด้วยนะครับ ส่วนสีของเฟรมอลูมิเนียมทั้งหมดนี้เป็นการอบสีลายไม้ ผ่านขั้นตอนอบสีด้วยความร้อนอย่างพิถีพิถัน ลายไม้มีความสวยงามเหมือนดังเช่นดังไม้จริงๆ แต่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของไม้ผุไม้บวมหรือปลวกขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ
ชมคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ